สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผมกอล์ฟพิชญะนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟจะพาเด็กๆทุกคนไปเล่น surfskate แข่งกันครับผม จานที่3แล้วพี่ล่าพอพี่ล่าพอพี่ล่าพี่ล่า เฮ้ยพี่ล่าพี่ล่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกบอกเลยว่าการที่จะมาถ่ายอะไรแต่ละทีโดยการที่มีครบ4ตัวนี่คือเหมือนแบบว่า เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับเวลาอยู่ด้วยกัน4ตัวจะต้องมีตัวผูกกันจริงๆเขาเป็นหมาใจดีมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮลตี้ใครสอนฮะชื่อเฮลตี้เพราะว่าป่วยหนักตั้งแต่ตอนช่วงเด็กๆนะฮะแต่แดชนี่จะเรียบร้อยมากๆแต่ฟิล่าเรียบร้อยสุดฟิล่าจะไม่เห่าเลยถ้าไม่มีเจ้า3ตัวนี้อยู่นะฮะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่คือเห่าบ้านแตกนะทุกคนกลับมาเข้าเรื่องด้วยความที่ ปวดหัวมากเลยครับทุกคนโอเคเอาว่าช่วงนี้นะครับคนเล่น surfskate กันเยอะมากก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือว่าถ้าเราเอาหมามาเล่น surfskate มันจะเป็นไงวะก่อนที่จะไปแข่งกันอะลองให้เด็กๆลองไปฝึกก่อนดูเอาไปกันหมดแล้วอะ นี่เชื่องสุดขนาดพื้นร้อนๆยังนอนอยู่กับเราเลยโอ้โห หัวร้อนมากโอเคไปเข้าบ้านไปลูกไปเข้าบ้านไป Let's go เนี่ยคอกี้อ่ะเวลามันโตขึ้นมันไม่ได้ตัวเล็กๆน่ารักเหมือนตอนแรกนะฮะคือมันก็น่ารักอยู่ครับแต่ว่าตัวใหญ่มากเหมือนหมูอ่ะเหมือนลูกหมูเอางี้ดีกว่ามาไหนเด็กๆตัวไหนจะลองเล่นสเก็ตก่อนครับอาแดชผู้ชายมาก่อนก็ได้มาไหนดูดิเป็นไงบ้าง แดชไม่ยอมเลยอ่ะล่ามาลองเลยดิ ได้อยู่ได้อยู่ surf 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 โอ้โห เด็กหญิงวิปปิ้งซ้อมดูบ้างนะครับ เฮ้ย ไปลูกไป เฮ้ย เก่งมากก่อนที่จะไปแข่งขันกันเนี่ยเดี๋ยวเราให้เด็กๆทุกคนนะครับไปเติมพลังกันก่อนก่อนที่จะไปแข่งนะจ๊ะ เราจะมาจัดปิกนิกหมานะครับเติมพลังให้น้องหมาก่อนจะแข่ง surfskate กันนะฮะ มีดอกไม้ จริงจังวะจริงจังที่ไหนเรียกว่าจริงจังแล้วสักพักน้องหมาจะคิดว่าผ้าปูปิกนิกเราอะเป็นแผ่นฉี่ <laughs> ก็อาจจะฉี่วันนี้จบเลยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยก๊อฟเตรียมอาหารหมาแบบดีมากๆ เกรดพรีเมียมมานะครับ เพื่อให้น้องๆ ได้กินกันอย่างอร่อยเติมพลังก่อนไปเล่น surfskate นะครับ นั่นก็คืออาหารสุนัขชนิดเปียกแบบกระป๋อง Smart Heart Gold ขนาด 80 กรัมนะครับผมนี่ไงล่ะ อันนี้นะครับเขาใช้เนื้อไก่แท้ๆเลยนะครับ คือแบบเป็นเนื้อไก่ที่คนกินเลยเป็น human grade ingredient นะครับพรีเมียมแค่ไหนจ๊ะ แล้วก็นี่นะครับเขามีมาถึง 4 สูตรเลยนะครับ อันนี้เลยสูตรไก่พร้อมชีสในเจลลี่นะครับ สูตรไก่ชิ้นพร้อมปูอัดแล้วก็สาหร่ายในน้ำเกรวี่ครับ สูตรไก่พร้อมผักในเจลลี่นะครับ แล้วก็สูตรไก่ในซุปฟักทองนะครับ อาหารกระป๋องสุนัข Smart Heart Gold นะครับ มันเป็นการกินที่พรีเมียมมาก เพราะว่ามันคือการกินแบบ Surf Your Style นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เรียกว่าทีม Hashtag กินเดี่ยวกับทีม Hashtag กินผสม อย่างเช่นแบบเจ้าหมาของกอล์ฟอะมี 4 ตัวใช่ป่ะ
2 ตัวชอบกินแต่อาหารเปียก
แต่อีก 2 ตัวชอบกินแบบอาหารเม็ด แล้วก็ผสมกับอาหารเปียกกอล์ฟก็เลยติดอาหารเม็ดอันนี้มาด้วย เดี๋ยวกอล์ฟจะจัดแต่งให้เหมือน Corgi fine dining นะครับทุกคนฮะไงล่ะ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตร Fit and Firm มี L-Carnitine แล้วก็มี CLA คุมน้ำหนักเจ้า 4 ตัวด้วย CLA คือไม่ใช่ CL จากวง 2NE1 นะพามเป็นยังไงล่ะครับ คนมีข้าวและกินบนกับข้าวนะครับ หมาแล้วก็มีกับนะครับ อะไรเนี่ย หล่นลงมา ไม่เป็นไรท็อปปิ้งเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่ม นี่เห็นไหมมีผักด้วยครับทุกคน healthy สำหรับหมา เนี่ยกลางฝนเลยนะทุกคน ลงทุนแค่ไหน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนครับผม เด็กๆ มากิน กินไปมาโอ้โอ้โอ้ลุยลุยวิปปิ้งกินอ่ะลูกอ่ะโอ้โหดูฟิล่าดิ ฟิล่าแบบสองจาน ฟิล่าฟิล่าอร่อยมากจนแย่งกันเลยนะครับทุกคน ฟิล่าจานที่3แล้วฟิล่าพอ ฟิล่าพอ ฟิล่า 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 โอ้ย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  ทุกคนครับถึงเวลาที่ต้องพาทั้ง 4 ตัวไปแข่ง surfskate นะครับบอกว่าเหนื่อยกว่าเลี้ยงเด็กอีกเอาจริงเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะหาซื้ออาหารสุนัขแบบเปียก Smart Heart Gold 80 กรัมนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ pet shop ใกล้บ้านนะครับ หรือช็อปออนไลน์ที่นี่เลยปัง Let's go and surf skate แล้วมาดูกันว่าพลังที่เติมไปเนี่ย มันใช้ได้ไหมกับการที่ทำให้เราต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ ดูนี่ ชิลละ ไป Let's go ไปหาที่ surfskate กันทุกคน
เขาถอยไม่ทัน
surf จะ surf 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 โอเคเราเจอทางแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในนี้ดีกว่าไม่อันตรายเพราะว่ารถมันไม่ค่อยเข้าไป เฮ้ยฟิล่ามองกล้องหน่อยลูกอย่าชิลชิล ดีมากลูกเราจะแข่งเป็น2เซตเซตแรกแข่งเดี่ยวแข่งด้วยระยะทางว่าใครอยู่บนสเก็ตบอร์ดไหลมาได้ไกลกว่าเซตที่2เนี่ยเราจะแข่งพร้อมกันใครถึงเส้นชัยก่อนถือว่าชนะผู้ชนะจะได้รางวัลพิเศษแต่ไว้ดูตอนท้ายว่ารางวัลพิเศษคืออะไรนะขอแนะนำตัวผู้เข้าแข่งขันก่อนนะครับเปิดตัวกันด้วยที่สาวสวยคุณแม่ลูกสามฉายาว่าขาสั้นแดกแหลกครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผู้ท้าชิงคนที่2ริปปิ้งนะครับสาวน้อยผู้ถูกกระทำ ถูกเฮลตี้กัดจมูกเลือดออกเลยโอเคเดี๋ยวเราจะแข่งกันที่2ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาอีก2ตัวมาแจมนะครับเพราะว่า control 4ตัวไม่ไหวมากๆครับคนเดียวเจ้าแม่ขาสั้นแหลกแหลกนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับไปถึงตรงไหนโดดลงตรงไหนเราจะวาง mark ตรงนั้นลากขึ้นก่อน ขึ้นนั่งก่อน นั่งนั่ง อ่ะโอเคครับถือว่าการออกตัวครั้งแรกประสบความสำเร็จอยู่นะครับโอ้โหประมาณ4 เมตรได้ทุกคนดูหน้าเลยฟิล่าบอกหนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูกินข้าวเพิ่งอิ่มนะคะวิปปิ้ง โอ้โหเนี่ยตัวเนี้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเรา เริ่มตรงนี้ อ่ะ วิปปิ้งพร้อมไหมลูกโอ้ยมาถึงนี่ยืนเลยว่ะนี่เฟี้ยวว่ะยืนเลยว่ะเขายืนเลยอ่ะ อู้ โดนแล้วตรงนี้ตอนนี้นะครับฟิล่านำอยู่เพราะว่าฟิล่าไปถึงนู่นแล้วผู้แข่งขันคนที่2นี่แบบโอ้โหแบบไม่ได้เลยครับเราส่งเขาเข้าไปพักกันทั้งคู่นะครับแล้วเดี๋ยวขอเบิกตัวอีก2คนนั่นก็คือ Dash and Healthy ฮะ Healthy จอมกัดไป ยอดชายหนึ่งเดียวในบ้านนะครับ Dash พาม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 โอ้ยตัวใหญ่มากทุกคนรู้สึกหนักกว่าฟิล่า2เท่าอ่ะ เอาแล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นท่าเซตก่อนนะครับมันดูล่อแหลมนิดนึงครับ อ่ะแดช อ้าวลงแล้ว ปักเลยไหม
แดดแพ้
แดชนี่ให้เกียรตินั่งบนยาวเลยนะสเก็ตเนี่ยเลอะหมดแล้วเนี่ย3 2 1 go ห่วยสุดครับแดชห่วยสุดมาเฮลตี้ไม่ยอมขึ้นเลย ดีมากเลยพร้อมออกตัวนะครับสำหรับเฮลตี้นะครับฉายาจอมโหดกัดไม่เลือกหน้าเก่านักเนี่ยกัดคนอื่นเนี่ยฮะกูคนอื่นเนี่ยฮะ3 2 go อันนี้แดชอันนี้เฮลตี้ปรากฏลูกชายคนเดียวในบ้านป่วยสุดป่วยสุดไม่เอาอะไรเลยมาถึงลงเลยเอาเป็นว่ารอบนี้นะครับสำหรับการแข่งเซตแรกแข่งกันด้วยระยะทางว่าใครไกลกว่านะครับผู้ชนะคือฟีล่าครับผม พักยกนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วเราก็เลยยังแข่งไม่ได้แต่นี่หมาเป็นอะไรหรือเปล่าดูดิลิ้นกองไปกับพื้นแล้วอะไม่ไหวแล้วอะช่วยหนูด้วยเหมือนหมาแข็งแล้วอะเนี่ยดูดิแข็งเนี่ยแข็งหมดแล้วเนี่ยให้เขาพักกันก่อนให้ผู้แข่งขันพักกันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในบนการแข่งแบบสเก็ต4อันพร้อมกันนะฮะ ฟิล่าเนี่ยไม่ได้เลยนะแสดงความเป็นเจ้าของกับน้ำลายที่มาเต็มมือเลย นะอยากให้วินิจฉัยด้วยเหรอลูกมา ตกใจ ตกใจ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราจะเริ่มมา set up นะครับก่อนจะออกตัวนะครับคือตอนแข่งอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอน set up เนี่ยแหละ โอเค
มันลงอ่ะ แดดไม่ขึ้นอ่ะ
วุ่นวายมากครับทุกคนบอกตามตรงหันไปดูครับทุกคนข้างหลังนั้นคือเส้นชัยนะครับ ผู้เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี่คือแดชนั่นเองตัวผู้ของเราคนต่อไปคือเฮลตี้จอมกัดกัดไม่เลือกหน้าส่วนฟิล่าจอมเพิ่งไปลดน้ำหนักมาส่วนตัวสุดท้ายคือวิปปิ้งจอมเขมือบใครไปถึงเส้นชัยก่อนชนะฟิล่าพร้อมไหมลูก4 3 2 1 go ไป ฟิล่าบอร์ดกลับมาด้วยฟิล่าชนะแล้ว จริงๆแล้วแพ้เพราะอะไรวะแพ้เพราะคนปล่อย <laughs> คนปล่อยแบบว่า ทุกคนครับเกมมันจบง่ายเกินไปครับมันไม่ได้ครับกลัวว่าแบบว่าฟิล่าชนะอีกแล้วอะรอบแรกฟิล่าชนะอันนี้ฟิล่าก็ชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาเป็นการแข่งขันอีกอันนึงนะครับการแข่งขันที่3เป็นการแข่งขันหมาลากเลื่อนไม่ใช่ลากเลื่อนนะคือว่าเราอะจะนั่งอยู่บนบอร์ดใช่ป่ะแล้วให้หมาลากเราไปเคยเห็นป่ะที่หมาหิมะเขาลากแบบว่าเป็นตัวลากเลื่อนอะลากไปปุ๊บใครไปถึงเส้นชัยก่อนชนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราตั้งจุดเส้นชัยนะครับเราจะตั้งเลยออกไปหน่อยเพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าเป็นคนนั่งมันน่าจะไปได้ไกลขึ้น รอบที่3นะครับชิงชนะเลิศนะครับ5 4 3 2 go ไป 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 เหนื่อยแล้ว ไม่มีใครไปเลยไปแล้ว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 ออกตัวขนมเร็ว ออกตัว เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเร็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 วไปแล้วเร็วเร็วไปแล้วเร็ว ไอ้ฟิล่าทำไมอะ ทำไมอะ แพ้ที่3มี4อยู่ข้างหลัง ทุกคนตอนแรกคิดว่าฟีล่าจะชนะแล้วอ่ะฟีล่าออกตัวมาแบบเร็วมากเลยทุกคนสุดท้ายแบบ whipping
อันนี้ warm up ก่อนดิ
เอา warm up เหรอเอาใหม่อีกรอบเหรอทุกคน warm up ก็ได้ไปอีกรอบจะได้แบบเผื่อ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการซ้อมให้ทุกคนก่อนเพราะว่าทุกคนยังทรงตัวไม่ได้คราวนี้เอาจริงแล้วพร้อมไหมทุกคนทางบ้านพร้อมไหมครับไหนคอมเมนต์มาดีว่ารอบชิงชนะเลิศสุดยอดของจริงนี้ใครจะชนะฟีล่าตั้งก่อนโอเค5
วิ่งอย่างเร็วนะพี่แก
4 3 2ยิงปุ๊บไปไปฟีล่าไปไป
เร็วเร็วขนมเร็วขนมเร็ว
เร็วขนมไม่รู้เร็ว เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ยเดจาวูอ่ะทุกคนนี่อะไรเนี่ยเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยมาแล้วแดชที่3แดชที่3พี่แบงค์หล่นไปดูวิ่งไปดูวิ่งไปดู
ดูนี่เราอะ
อ่อนสุดเลยอ่ะ
เฮลตี้
โอ้โห
จะให้ดูเหรอ
ผู้เข้าแข่งขันโกรธแล้วครับทำแพ้2รอบก็ถือว่ารอบนี้นะครับโชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วว่าวิปปิ้งเป็นคนชนะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววิปปิ้งจะได้รางวัลด้วยแล้วก็ฟีล่าได้รางวัลเดี๋ยวพาไปให้รางวัลข้างในกันดีกว่าครับ
ไอ้อ้วนไม่ได้รางวัลเลยเห็นไหม
ไอ้อ้วนไม่ได้รางวัล
ไปเลยเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านทุกคน
ไอ้เบกเข้าบ้าน
โอ้ยดูแล้ว
เข้าบ้าน
จากผู้ชนะเมื่อกี้นะครับเราก็จะมีของรางวัลให้แต่ว่าเรามีของรางวัลชมเชยด้วยรางวัลปลอบใจเด็กๆมาให้ทุกคนแล้วทุกคนร้อนหมดเอาไหมเนี่ยมา ลุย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  ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมวันนี้ครับยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบน้องหมาตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิป surfskate อย่างนี้อีกนะครับผมขอบคุณครับบาย